ฮัลโหลสวัสดีอยู่ผมเจฟเฟนฮะ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming ครับ โยเกมเดิมนะครับ map เดิมด้วย Minecraft นะครับ แล้วก็ map Herobrine Return เดี๋ยวได้ยินเสียงอะไร ลุงไปยืนตรงนั้นทำไมครับลุง <laughs> ช่างมัน <coughs> แล้วอยู่ map เดิมนะครับ Herobrine Return นะครับ 1.6 part ที่2ครับ เราเพิ่งเคลียร์ quest 4ไปครับ เราต้องไป quest 5ครับ ต้องไป shop สวรรค์นะ <laughs> เฮียเป็น shop แปะแม่งตรงตัวไอ้สัส ก็ดูครับว่าจะถ่าย3 part หรือ2 part นะ ถ้ามันยาวมากก็สอบ3 part ครับ โอเค Heaven Shop เหรอ Heaven Shop มันอยู่ในโบสถ์อะโบสถ์อยู่นี่ เดี๋ยวจัดของกัน เดี๋ยว Heaven มีอะไรแปลกๆมายึดกูอีก ไปกันเลย เอาไม่ใช่ นี่ครับ Heaven Shop แจน โอ้โหมีการตกเลยเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย แต่ตกมาแล้วชิบหายอยู่นะ Heaven มึง Heaven แน่หรือเปล่าเนี่ย เสียโซคุยอีกตกมา Blacksmith กับ food Window โอ้ Oblivion Sword Soul Breaker โอ้โห แต่ละอัน ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สมแล้วที่เป็น Heaven Shop Archangel Leg Plate 125 soul ไอสัตว์ Archangel Bow มีไหนที่กูซื้อได้บ้างครับ ให้กูมาทำไม นี่ก็ได้ ซื้อดาบผมซื้อไม่ได้เลยเนี่ย ครับ เราต้อง โห นี่ก็แพง ซื้อหมวกดีกว่า เดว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  นี่เดวนี่ได้หมวกเพชรละ ต้องการยาปลาอย่างเยอะ กดแดกไม่ทัน สเต็งเหรอ ปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ โอเค เฮ้ย ถอนกูด้วย ถอนกูด้วย เก็บไปใช้ได้เว้ย จัดของก่อนจัดของ นี่ไม่น่าจำเป็นแล้วมั้ง เฮ้ยทำไมมันแยกมาสองอันวะอ๋อบัก นี่เฮ้ย โอเค เดี๋ยวก่อนจัด เนี่ยผมเป็นคนเรียบร้อยนี่ <laughs> ต้องจัดให้ดีๆ <coughs> มันแหลกยังวะเฮ้ย นี่ไว้นี่ ไป เราไปไหนต่อ หลังจากอ๋อไป farmhouse เยสเข้า side quest แล้วครับ visit farmhouse สดใหม่ทุกเช้า ไป ทีนี้ผมใช้ Dead Wind Sword นะครับเนี่ย สมัยขั้นหนึ่ง level set tier 2ยังไม่โหดมากใช่ไหม นั่นมาแล้วเปล่า farmhouse มันน่ามีทางให้เดินนะ นี่หรือเปล่าครับ นี่มีทางให้เดินจริงด้วย เราเดินตามทางครับ เดินไปเดินไป ฮะจ้ะฮะจ้ะฮะจ้ะ โอ้ยสัตว์เฮ้ยอย่าเดี๋ยวแม่พอระเบิด ของกากครับไม่เอา ยังมันยังไม่จบ มันยังไม่จบอ้าว ต้มกู <laughs> ต้มกู ไฮพิกเซล เคย โอ้ อย่ามายุ่งกับกู อย่า โบเพชรเพิ่งถอยมาเดี๋ยวพังมาทำไงฮะ เพิ่งถอยมาสดๆเลยเนี่ย ไปละจ่อไปให้ไปเลย กระจอก เฮ้ยมันใช่ farmhouse หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่ farmhouse ครับเนี่ยมันเหมืองไอ้สัตว์เฮ้ย โอเค ผิดไหมเนี่ยที่ผมมาผิดทาง <laughs> น่าใช่ตรงนี้ที่ต้องว่ายน้ำไปครับ เหนื่อยใจเหนื่อยใจ แดกแม่ง เนี่ยต้องรีบเรียนรีบจบครับเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยชอ โอ้ชอเฮ้ยได้ยินไหมฉันติดกับดักอยู่เนี่ยมีใครอยู่แถวโอ้ โอ้โห โอ้ holy shit ไอ้สัตว์เป็นโปลิงเหรอ เราต้องมาช่วยเพื่อน อย่า ก่อนอื่นต้องเปิดของก่อนครับเพื่อมีของให้โด movement ดี movement ดี บาย หมด เปิด ว่าละ เฮ้ยลีสสวัสดี Wood extract อ๋อไม่มีบ้าง You stay girl อะไรวะ แอดแอดแอด แอดแอด เอาขยะออกไปออกไป ให้ค่าให้หา queen queen เอ้ย queen queen เออ queen slime นะ แล้วก็ฆ่าเดี๋ยวเราต้องรีบฆ่ามันให้ได้ นี่หรือเปล่า ใช่หรอวะ นั่นนะโอ้ มันให้มาหรือเปล่าเนี่ยก็น่าจะให้มาดูจากลักษณะ สวัสดีเอานี่ไง หลบไป สเตงเกอร์ขั้นสองแดกแม่ง มึง เรียบร้อย <laughs> กากอย่างวะ queen slime เหรอ queen slime แล้วไงแล้วไง แล้วไงแล้วยังไง ยังไงยังไง นี่บอสแล้วเหรอสเตงเกอร์คุณเหลือตั้ง30 วิ นี่บอสหรืออะไรเนี่ยบอสหรือมอนเนอะโธ่ hard mode นะเฟ้ย ตอนแรกแม่งมาลองที่ผ่ายเลย hard mode side quest หนึ่งเราต้องเคลียร์ให้ได้ แดก เฮ้ยขึ้นแล้ว เฮ้ยชิบ ถึงแล้วอ๋อนี่นี่นี่เอ็กแท็กใส่ไป ว้าวอ้าวเอ้ยไอ้ขี้กูนึกว่าได้ของ ไอ้ เหี้ย แล้วแม็กมาครีมกูมาไง again now อ่ะเราแบบสบิกเอาปึ๊บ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 โลโก้นักเก็ตปั๊บปั๊บปั๊บ ฮะ อะเดะ โห น่าสนน่าสน แฮ่แฮ่ไม่ต้องมาแฮ่แฮ่เลยเอามาเลย ดาเอจิครับเนี่ย เอจิ เอจิบวก2เฮ้เฮ้เฮ้นั่นแหละ แล้ว quest side quest 2เลย อ๋อเป็น quest 5เลย Enter the mountain อ๋อตรงที่เราไปป่ะครับอ๋อเราข้าม quest ไปตรงนั้น ก็ต้องเดินกลับไปใช่ไหม ขอเก็บข้าวเลยไหมขนมปังอยากกิน เจ้า quest 5 start ถ้าไม่ผิดน่าจะมาทางนี้นะครับ เพราะเราก็เดินมาทางนี้อยู่ตอนเดินออกมา ทำไมแลดูมันมืดๆบ่ครับ มาภาพสวยกันเงี้ย ทำใจอ่ะคนดู มืดหน่อยนะ มืดหน่อยนิดนึงนะนิดนึง ทางเปิดหรือเปล่า โอ้เปิดแล้ว ทีใครยิงกู มึงเป็นใครมึงมายิงกูฮะเป็นใคร ล่อคุณลอยนะแก ล่อคุณลอยนะ ชิบหายนะครับมันมืดนะครับ เดี๋ยวมืดก็เปลี่ยน shader ครับนี่เป็นลูโด shader เพ ไอ้เหี้ยมึงมาแต่ตาไอ้สัส ไอ้ โถ่เอ้ย เฮ้ย ค่าเท่ากันเลยสัส งี้ยังดีกว่าเลย ยังพอมองเห็นทางมั้ง ไอ้สัส วะ อย่าเลยเกมนี้ช่วยกูได้มากเลยครับ แมงมุม ออกไปอย่ามายุ่งกับกู อย่า พึ่ง พักครึ่งพักครึ่ง พักครึ่งบอกพักครึ่งเฮ้ อย่ามายุ่งกับกู หมดยัง โอเคนะหมดแล้วนะ แล้วกล่องมึงตั้งไว้มาเยอะแยะวะเปิดไปเลยสักกล่องเลย เก็บไว้ก่อน ยาแม่งรอซะหมดเลยไอ้เด็กดอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันแรกๆจะตั้งมุมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยทางมุมไปไหน พังหายช่องไหนวะเนี่ย ไปช่างเมง อะไรอะ โอ้ blacksmith เหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เจอกูได้ เจอกูได้เจอกูได้ ชนะละ I'm win I'm win ว้าว มีที่ทิ้งขยะซะด้วย เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้ได้ นี่อะไรเนี่ย เพื่อ โอ้ยพลาดไม่ได้ เย็ด ซื้อทำไม ขอคืน ไปเลย โอ้โหตรงนู้นแค่นี้ เหมือนเป็นที่พักอะครับ มีอะไรต้องลองให้หมด ทางต่อนะทางนี้ เอ้ย สวัสดี โอ้ สว่างที ไปไงอะ อ๋อ นี่ เย้ ไปกันเลย ไอสัตว์ออกไปได้ ไฟกูใช่ไหม โอ้โห เย็ด ในสุดก็จะเข้าฮีโร่บายนะครับ นี่ครับ ต้องไปแก้แค้นให้เราพรรคพวก ออกไป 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 แทงแม่ง โอ้ ลาวาเรา อย่ามายุ่งกับกู เดี๋ยวดาบพังไม่ใช่อะไร ตรงนี้ตกได้นะ ตกได้แน่นะ ตรงนี้ อย่าหลอกกูนะ แหวนมันแหวน แหวนไม่สนแล้ว ช่างแม่งแล้ว ออกไป มาเอ้ย เดี๋ยว เราต้องเก็บโซนี่หว่า เราต้องเก็บโซครับ skeleton อยู่ไหน Headshot ไปกันเลย โอ้ย นี่ใช่ไหมครับ ทางไป แบบปราสาทมันอะ ไม่รู้ว่าเรียกแมนชั่นหรือว่าอะไร เพราะภาคแรกมันคือแมนชั่นนะ โอ้ นี่เหรอ ตัว Nether มึงเท่ดีนะ ไปไงอะ โดดเข้าไปเลยเหรอ เอ้า เอ้ย quest 5 complete อาจจะ ถึงแล้วสินะ โฮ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 เฮโฮ รอมันโหลด map ก่อนอ่านรอ บ๊ายบายมี quest ครับเนี่ย 7 8 9 10 10 6ปึ๊บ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  ต้อง defeat ไดนาโบน คืออะไร ช่างมันเดินไปเลย โอ้ยว้าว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  Welcome to my new home ดีเจประธาน มอนโหดขึ้นหรือเปล่า มอนมึงโหดขึ้นหรือเปล่านะ หรือว่าเราคิดไปเอง เฮ้ยกดผิด ไปกิน แดกแม่ง โอ้ แหลกอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่แหลกนะ ก็จะ อ้าว ไอ้เชี่ยไม่เห็นเลือด โหย ไหนลองกินยาเอจิดิ เย็นเร็วขึ้นจริงๆด้วย เอจีบวก2โอ้ แรงแรง เรื่องนี้อิวจะไม่ยุ่ง ก่อนหนึ่งขอทิ้งขยะโง่จากโลกมนุษย์ก่อนนะฮีโร่บายโอ้โหยิ้มบ่อมึงเลยนะ ยิ้มบ่อนายหน่อยนะ ฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ยทำไมมันแหลกๆครับไม่มันไม่ได้แหลกแบบอย่างนั้นอะมันแหลกแบบของมันทับกันอะ ออกไปไม่เอา ถือนี่ไว้ ไปกันเลย หาเด้ ไอ้สองตัวนี้มันเป็นดูโอใช่ไหม เอ้าชิบหายไม่โดนกูอีก เฮ้ยดาบเพชรดาบเพชร อะไรอะ โหยอันเดียวกันเลย ใช้พาเหมือนอันแล้วกันครับ Heaven Shop 6 อันซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ยซื้อไม่ได้นี่หว่าช่างแม่ง ไปไง <laughs> ไปบอกกูก่อนไปไง อย่าเพิ่งมาได้ไหมเป็นซอมบี้จากแผลไฟ ชนะกูวินครับตรงนี้กูวิน นี่ไงนี่ไง ปีนปีนปีน โอ้โหขอซองมันหน่อยอ้าวแบบไม่โหลดแล้วเนี่ย จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บชอ อย่า โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแมนชั่นของมันเรียบร้อยเอ้ยบ้านนะมันบอกว่า new home ก็คือบ้าน เรียบร้อย ฮึบ สวัสดีฮีโร่บายตอนนี้เราอยู่ในบ้านของนายแล้วนะ นี่ฉันต้องไปทางนี้ใช่ไหม เสียงซอมบี้หมูใช่ไหม แล้วทำไม ความแหลกเริ่มมา ความแหลกเริ่มมา เดี๋ยวนี่เดี๋ยวก่อน ซอมบี้หมู ซอมบี้หมูจะสู้มันเนี่ยไงดีวะ เอา จับมือขาย งง งงดีนะ บ้านมันนิ่งก็งงดีนะครับเนี่ย จัดว่างงอยู่พอตัว กูตาย กูตาย อ๋อคืออย่างนี้ป่ะ ไปอย่างนี้ อ๋อเหมือนพัดเล่น puzzle นะ แล้ว Berserker Potion มันบวกอะไรบ้างครับเนี่ย ป้องกันขั้น2ไปกันเลย มา Berserker ดีเจไฟไฮ Berserker โอ้โหมันตี3รอบเลยวะ โอ้โห หลับ ยากูไปเลยขวดหนึ่ง Berserker ไหมล่ะมึงดีเจ FahRenheitZ 7 armor 6 armor โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยา Berserk กูไปเลยอันหนึ่ง2 gold nugget เลยนะเว้ยนี่กูจะแลกมาทำไม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน มึงต้องฟ้าผ่าขู่กู มึงโดนมาตัวเดียวมึงโดน มึงโดนมึงโดน อยู่ๆมึงอย่าโผล่มานะกูตกใจ อย่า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 นะเว้ย เอาถึงละเดี๋ยวหน้าบนสวัสดีวีมีตะเกน คี ให้หาเหรอ ฮะ บนไมพิเลน Hello there human do you want to see beautiful สวยตายไอ้ห่ายิงแม่ง นี่เนี่ย What are you talking about ลงมานะ ลงมาหาฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันมีของนำเสนอหน่อยนะ อะไรอะ ไอ้สัตว์ อะไรอะชื่อว่า Dodging Skeleton เลยกูยังไม่มีเวลาอ่านชื่อ ก็คือขี่หมูแล้วล่องหนหรือเปล่า ถึกจังวะ อย่า เฮ้ยเก็บไว้สู้บอสนี่นะผมผิวไปละนั่งจากของเล่น งั้น ฮะ โอเค วิ่งเร็วอ่ะ สโล สโลดีดิ เด้งเด้งใกล้ เรียบร้อย ยังไงต่อ ได้คีย์ A มาแล้ว ปึ๊บ Element Crystal 1ปึ๊บ มาส่งมาอีกตัว ส่งมา มา เฮ้ย เดี๋ยวเฮียเนี่ย เฮียเนี่ย เฮียอะไรเฮียอะไรเนี่ย อ๋อ เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรโคตรเท่ว่ะ โอ้ยอย่าอย่า อย่า อย่า ซอมบี้จิ๋วมึงโตด้วยเหรอ เฮ้ยเชี่ยดาบดาบ ดาบ ดาบหล่น ดาบหล่นดาบดาบโย มาไอสัตว์ตัวเล็กมึงดับไปก่อนเลยเดี๋ยวมึงโตอีก เออ เจ๋ย ออกไป ตัวเชี่ยวะเนี่ย มีตัวแปลกๆเว้ย ออกไป ออกไป โอ้ย ออกไปจากชีวิตกู ตัวเหี้ยเนี่ย ออกไปออกไป อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับกู ตายกับแม่งมาหลายตัวนะ ออกไปดิ ออกไป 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 สโลไอ้สัตว์เดี๋ยวพาสโลเลยกูอีก อย่า มาตาต่อตาฟันต่อฟัน มา โอ้จอกเฮ้ยไอ้สัตว์ ทานฟอร์มเหรอมึงทานฟอร์มเหรอ เล่นตุกติกกับกูทำไมมีสองอันวะ หยอดไปสองอันใช่ไหม เฮ้ยจ้า หยอดสองอัน เอ้า กูเพิ่งหยอด โห โอ้โห docking เหรอครับ กระจอกอันเนี้ยบอกไว้ก่อน แค่นี้ก็จบละ <laughs> แค่นี้ก็จบ ทำอะไรครับ อย่า เรียบร้อย อ๋อมีมาเรื่อยๆเหรอ มาทีละตัวเลยมา ทีละตัวทีละตัว มาทีละตัวเลยมึงค่อยๆลงมาเลย ลงมาให้หมดเลย หมดแล้วใช่ไหม เออ คีย์สามมันง่ายกว่าคีย์สองอีกฮะ ไม่ไปเล่นมาชิลเดนไม่นะ มาตามกันสินะ With me everybody I will with you อ้าว เอ้ายากู ยากู ยากู กูนึกว่าจะลงมา แล้วไปทางไหนอ๋อไปเลยเร็วๆเลย เร็วๆเลย เร็วๆเอาไปเร็วๆ เร็วๆเลยนะ ดรอปเฮ้ย ไอ เสียงหาย เอฟเฟกต์เยอะเกิน เสียงหาย อะไรอะมึงทีละคนดี เฮ้ย ไว้ ชอบการพาวเดอร์ ยิงเหรอ ยิงจูตูม Hurry up ไม่มีแล้ว ให้เอาจากไหนอ่ะ เฮ้ยผมจำได้ว่าผมเก็บจากคลิปอ๋ออยู่ใน <laughs> ทำไงอะ เร็ว ทำยังไง เฮ้ย อ๋อ Hurry up โห ทำยังไง gunpowder อย่างเดียวเหรอ เชี่ยละไปนี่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  โก ชูด ยิงเลย ยิงดิ เร็วยิง พอ ออกไป อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย ยิงยิงยัง ไหนผมใส่ไปแล้วมั้งเนี่ย ผมจำได้ว่าใส่แบบนึง ใส่ไหนไปวะ ช่างแม่งใส่อย่างนั้นเลยไปยิง ไปตูม อย่ามายุ่งดิ คนเขาต้องทำมาหาแดก โอ้ อย่าอย่า อย่ามายุ่งกับกู ผมใส่หนึ่งมาแล้ว ใส่สอง ยิง หรือว่าคือใส่ไหนก็ได้ใส่ครบไปด้วยครับ อย่านะ โหย ออกไป ยิง ยิง 2 ready to fire อ๋อต้องใส่ให้ครบถึงจะยิงได้ โอเคโอเค ใส่เต็มไอสัตว์ ยิงหายากๆอยู่ ยิง ยิง ready to fire ต่อไป ยิงก่อนขอยิงขอยิงก่อนเราขอยิงอีตูม เร็วเข้า ยิง หมดแล้วอ่ะ ออกมาให้กูฆ่าดิเออ ออกมาเร็ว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  อย่า อ่ะ ได้ที่ดูไฟแล้ว ยิง เหลือกันเดียว ยิงพัง โอ้ไม่สัตว์ ฮ่าฮ่าฮ่า Enemy ship down What is next ทำอะไรต่อไป Go to cabin tower อ๋อนี่เหรอ ไปเลย แจนเฮ้ยโหลอยได้กูลอยได้ เชียร์แล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ย รอแหลก พักก่อน ตุ่ม สำหรับ part นี้นะ part 2ครับ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับนะ ใส่ก่อนนี่ได้รอหน่อย พักไว้ก่อนครับไว้จบ part 3ครับจบแน่นอน part 3แน่นอนนะแน่นอนเลยทีเดียว ไว้เจอใหม่ part 3ครับ